กินข้าวหลาม คุณสามีกระจัดเนื้อเลยนะเจ้าเนาะ
ลามะ ของมันลามะ
ติดเตียดีกวนว้าติดเตียขวนเลยอ่ะ
อยู่ที่คน
สวัสดีเจ้ามาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้าวันนี้จะมาย่างข้าวหลามกินกันนะเจ้าเนาะเจ้าน้องๆก็เลยไปตัดไม้ไผ่มาแล้วนะเจ้าเนาะเอาก็จะมา ตัดแบบนี้เจ้าเพื่อจะเอาข้าวหลามเข้ายัดนะเจ้า ประพันธ์ขายยาขนาดเดียวไม่ได้กินหลายปีแล้ว พันขายยาขนาดแล้วไม่ได้กินเมิดแล้ว
แม่นละไม่อยาก
เจ้ามาช่วยกัน ตัดไม้ข้าวหลาม
กินให้มันหนำใจก่อน เข้ามากินแล้วยังเนี่ย
พี่เว้นเข้ามากินแล้วนะวันเนี้ย
ฮะ
จะกินข้าวหลามเอา กับข้าวมาต้มย่าแล้ว
เออ เป็นจะทำข้าวหลามนะเจ้าเนาะ นี่ มีถั่วดำนะเจ้ากะทิ ข้าวเหนียวนะเจ้า อันนี้เจ้าข้าวหลามที่เขาจะย่างกันนะเจ้าเนาะที่ไปตัดมาจากเจ้านะเจ้า เดี๋ยวเขาจะมายัดกันนะเจ้าเนาะข้าวหลามทำข้าวหลามกินกันเจ้า นี่เจ้าเอาใบงาขี้มอนมายัดปลาของข้าวหลามให้มันหอมๆนะเจ้าน้องก็มาช่วยกันก่อข้าวหลามนี่กะทินะเจ้าเนาะ นี่ กะทิทำเอง กอกเองอยู่เกาหลีต้องย่างเอาคนเดียว ได้แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำเขาใส่ ก็จะเอาใบงาเขายัด อืมยัดจะอันยัดให้มันแน่นๆเพื่อให้มันออกมา อืมยัดเพียให้มันหอมนะจะเอาใบงาขี้มอน แล้วก็ตั้งไว้ นี่จะทำเสร็จละ เจ้าลงทุนขนาดนัก
โอ้ เพื่องานนี้ลงทุนสุดๆ
พระดาวเอาชอบขนาดนักชอบใจนั่นจะเป็นจะเผาข้าวหลามลงทุนขนาดนักแปลงสถานที่นะจ๊ะวันนี้
ซูมนี้อยู่แหมเมิน
ที่นี่ต้องมากุมทานแหมนะพันเนาะ นี่เจ้าลงทุนขนาดนักแปลงเฮ้านี่นะเจ้าเนาะ แปลงที่ปิ้งย่างวันนี้ เตรียมสถานที่อันนี้แปลงเตาของไม่ อันนั้นไว้อย่างพัด
โต๊ะ
เอาน้องประพันธ์กำลังก่อไฟนะเจ้าเนาะเพื่อจะเผาข้าวหลาม ปลานี่มืดละ นี่เจ้าน้องเบนก็กำลังจะทอดมันนะเจ้าเนาะ นี่ เจ้าน้องเบนเนี่ยมันอยู่นะเจ้าจะทอดเจ้าเผาข้าวหลามก่อนเปิดนะทีนี้
จะจะจะย่าง
เกาหลีกำลังเริ่ม
เตาเนาะ
ฮะ
หนาว
ย่างด้วยเตานี่เนาะ
ย่าง
เกาหลี
ถ่านอ่ะ
ย่างในถาม
เกาหลีกำลังเริ่มหนาวนะจ๊ะเนาะปากันเผา
ตาเอ้าไม่ใช่
อ๋อจะย่างในนี้อยู่ก็
ข้าวหลามให้ละ
พิงนี่เลย
มาใช่ ย่างแค่กุ้งบ่ได้เอาถ่านมาแล้วก็
แต่
เออเออเออ
เออ
ย่างเลยว่ะ
เนี่ยย่างกะเออ
เออ
จ้างหนักอะ
อะตัวไม่เสียมาอย่างนะ
ก็ไม่เสียบ
ทอดมันกินด้วยกัน พันกำลังย่างกุ้งแม่น้ำอยู่นะจ๊ะเนาะ ของแท้จับมาตะกี้นี่
แช่ฟิตเรียบร้อย
<laughs> นี่เจ้าน้องๆ เลิกงานมากิน ปิกนิกกัน
ปิกนิกพี่พี่พี่อาจจะปิกนิกไงมอ เดินหลายรอบอะ
เพราะว่ามาไก่ก็ต้อง
โพดมาปิ้งตัว
อืม
ปิ้งข้าวโพดเผาข้าวหลาม ย่างกุ้งพอเราพี่คนเราพัน
ยังไม่ได้
พี่คนเราสีมาได้เลยกะ
ยัง
ย่างกุ้งจ้ะ
มันดำวะ
มาดำ มาเด้อมาเด้อนี่ครับผม น่ากินก็ครับ
กุ้งกุ้งอบกุ้ง ย่างเกลือ
กุ้งย่าง
เดี๋ยวกุ้งย่างเกลือ
โอ้ย สุดยอด
เผาข้าวหลาม
ข้าวหลามก็มีเด้อ
ย่างข้าวโพดใกล้จะสุกแล้วก็ตัวข้าวโพด
หลาม
เผาข้าวหลามแล้วเจ้า โอ้ยเผาข้าวหลามก่อนเปิดน่ะ เกาหลีเริ่มหนาวแล้วเจ้า
ควันเข้าไปปุ่นเหรอมั้ง อืม
แม่ว่าอย่างก็ตัว แม่ว่าอย่าง
จับกุ้งได้ตัวใหญ่ขนาด
อันนี้นี่ อืม
นี่เจ้ากุ้งกุ้งก็จะสุกแล้ว ย่างกุ้ง ย่างข้าวโพด ปิ้งข้าวโพด
เรื่องอะไรเนาะฮะ
ยัง
นี่เจ้าอยากกินข้าวหลาม คุณสามีกระจัดเนื้อเลยนะเจ้าเนาะ สมใจยากเลยเจ้า
อ๋อทีนี้ ใส่กุ้งกับอันนี้
กุ้ง
สุกหรือยัง
อันนี้อันนี้มันสุก
สุกแล้ว สุกแล้ว
สุกแล้วแป๊บเดียวก็สุกแล้ว
อืมกุ้งอ่ะ
อันนี้ยังสุก
สุกมาแล้วบัม
กะ
อืม
แต่ก็มันดันออกมาแล้วเห็นไหม
เผาข้าวหลาม
น้ำมันคือพอผ่าเลย
นี่ ดื่มคิงไป
สมกับการรอคอย
เมนูนี้กว่าจะได้กินยากขนาดนี้
สลัวเฮาบ่กินอย่างแล้ววันนี้เข้าว่าเผาข้าวหลามอย่างเดียวอะ
อืมชุ่มหมดเลยพัน
อืม
กินได้เลยเด้อเจ้าผู้บอกจะกินเผาข้าวหลามวันนี้ว่ะ โอ้งามขนาดเลยเจ้าดูติดเตี้ยงามขนาด
เอาพัน ชิมพอแล้วอะไรล่ะ
เปิดรับออเดอร์บ่พัน เผาข้าวหลามขายเกาหลีเนี่ยเผาข้าวหลาม
มาได้เลยคุณญาติญาติจะได้หนึ่งสองสามสี่ พันดูห่อนี่
<laughs> เนี่ยจะได้บอกว่าข้าวโพดข้าวมาทั่วมีกันตั้งกลางแหละ
อันนี้เจ๊งนะ
ถั่วมีแต่ตรงกลางบ่
อืม
กอกไปเลยนะพูเนาะเนี่ยมันแล้วกับพ่อจะไปถาม
อืม
อันเนี้ยที่เขาขายอันเนี้ยอันเนี้ยสั้นๆเนี่ยหกพัน
นี่เจ้า
ไหน
นี่ข้าวหลามเอาผัว
โอ้ งามขนาดเนาะ
อืมกำลังจะกินก็
ว้าว
อืม
เออมาเกาหลี
กินเลยกินเลย
เอาพี่เบ
กินดิ
โอ้ให้ฉันถ่ายวิดีโอให้
อืม แต่วิดีโอเนี่ย
บองที่สามพันไป ติดเตียดีกวนว้าติดเตียกวนเลยอ่ะ
อยู่ที่คนปิ้ง
ฮะ
<laughs> ตะกี้บอกมีคนใส่ตะกี้บอกเกี่ยวกับคนใส่ไม่ใช่เหรอ
คนย่ำ วะ เอาข้าวหลามมาได้มั้งก็บดกินแล้ว อันนี้ข้าวหลามกะทินะเจ้า
กินดูแล้วข้าวหลามข้าวหลามบะไดเนี่ยเป็นยังไง
มาแล้วหรอก
<laughs> เกินมาเกิน
มาแล้วหรอก
กะ
ต้องกินหรอก
พี่เบนจะเกม เตี้ยดีขนาดเนาะ โอ้โห
เอาเหมือน โอ้
เอาปองกันดีดี
มากล้ากินแล้วมึง
จ้ะ
ลามะ
<laughs>
ของมันลามะ
อืมใช่น้ำกัดที่ไม่ไม่มีไง
อืม
อืม
แต่กะล้ำดูหอม
พวกเขามาหมาย
รุ่นเอาแล้ว
อืมเขาบอกคือ
แล้วเหรอ แล้วผมเนี่ยนี่ไปหมดเลย
อืม
อืม
ทำขนาด
อิ่มแล้ว
เหมาะเหมาะ
อืมหม้อขนาด โอ้ขลับ
เดี๋ยวลองไอ้แบงค์เขามาเนาะมาช่วงหน้าหนาว ย่างอย่างนี้กินก่อน
อืม
กล้าตัดหรอพัน
ฮะ
กล้าไปตัดหรอ
นี่เหรอ
หนาวไง
เอาก็ไปซัดไว้ก่อนเนาะ
เราจะจ่ายที่ไหน วันที่เรา
ข้าวโพดห่อนๆจ้ะ ข้าวโพดเผา
กินพะโล้มือพรีเซนเตอร์
ตัวกินเพราะหรอ
บอกมันดมก่อนแล้วนี่คนจะกินอะไร
หม้อขนาดแหละ
เผายี่ลำ
เผาล้ำเนาะ
ต้องเผามันไหม้ก่อน
หอมๆเนาะ
กินหมดละเหมือนอะ
เอาพันกินนี่
อะไรก็กินหมดละ
อืม กินที่มันไม่ไหม้นี่
เราก็
กินที่มันไม่ไหม้
อืม
และสู่เขาอ่ะบัดเดี๋ยวนี้ไม่เมื่อละสู่เขาจะว่าล้ำน่ะ
อืม
มาตัว
เดี๋ยว ถ้ามึงขอละ
<laughs> เขาจิ้มนี่แหละลูกล่ะ เขาพอจิ้มเอากิน
กิน หมาก็กินโคนก็กิน ลองกว่าเหมือน ยังเหมือนนี่
ต้มมาม่าต่อแหม
จัดไป
อืม
เมาน้ำโคกอ่ะ <laughs> นี่ผลการเมาน้ำโคก
เอาหมดแล้วครับ
เจ้าแห่งกอแบด
พอแล้วพอแล้วเออ
โอ้น่ากินขนาดปะ
แต่ละคน มาเอากุ้งในใส่พัด
กุ้งเอากุ้งน้อยใส่
กุ้งย่างเขาอ่ะกุ้งย่างเขาก็มีว่ะ เหลือน่ะ หนาวเจ้าป้ากันกินต้มมาม่าให้ละ กินข้าวหลามไปแล้วนะต้มมาม่า
ก็คือว่าจะได้ใจ
ข้าง มาพันเด้อ
มาสุกแน่
โซนแห้งมาได้
ฮะ
สำลัก <laughs> สุดยอด
เด้อประพันธ์ล้ำเดี๋ยวมู ประพันธ์นี่กินอย่างบ่ล้ำมันตึงบ่มีอ่ะ
<laughs>
นี่เจ้าคนคลิปนี้น้องเบนก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้าน้องเบนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปมาจิ้มเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆเจ้าสวัสดีเจ้าฝากแชร์คลิปจิ้มเจ้า